ครับ๋ยวก็บวิสุปอร์โรนะครับและโจค่ะมิสุอินีค่ะวันนี้เราอยู่กับเอ็กเซนเตอร์คนะครับใช่ค่ะเราก็ยังอยู่กับรถที่ขายดีนะคะเ <ลด S 2> ป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะ,ะรถท็อปครัวนะครับเจ<ช>็ดที่นั่งที่แบบคุ้มค่าและขายดีที่สุดของเราเลยนะ,ค,ะครับเพราะว่าด้วยความที่ฟังก์ชันครบนะคะตัวรถก็ราคาแบบไม่แพงจนเกินไปนะคะสวยงามและนั่งได้อสะดวกสบายเจ็ดที่นั่งที่แท้จริงเนาะ ตัวนี้สีขาวด้วยนะครับราคาจะอยู่ที่929,000บาทค่ะสีอื่นถูกลงหนึ่งนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือสีขาวเลยและแน่นอนนะครับโปรเรานะครับพิเศษสุดๆนะครับโดยลูกค้าก็คือใช้เงินรับรถคันนี้นะคะอยู่ที่240,000บาท240,000นิดๆนะครับนี่แล้วก็ได้แต่งครบพร้อมดอกเบี้ย 0%ะน,นะคะงสี่ปีค่ะสปีเลยนะครับโอ,โ,โอ้โหบอกเลยคุ้มสุดๆนะครับเดี๋ยวแต่งเต็มขนาดไหนนะครับนี่ไล่กันเลยนะครับตั้งแต่ตัวโลโก้ตกแต่งโโฝากระโปรงหน้าค่ะ<อ>ตัวนี้เนาะก็จริงๆเราก็จะขึ้นอยู่กับสีรถด้วยนะคะเราก็จะจัดสรรให้มันเหมาะสมกับสีรถเนาะแ,แล้วพ็เรามีทั้งสี ดำสีแดงแล้วก็สีสโครเมียมนะครับอันนี้จะจะเป็นตัวสีดำแต่ตัว X นี่มานิดนึงเฉียวๆหน่อยอเป็นสีแดงด้วยนะครับเพิ่มมิตินิดนึงนะคะถัดมาก็จะเป็นตัว ตัวสเกิร์ตหน้านะครับนี่ก็จะเป็นหูแดงด้วยนะครับของไฟเดย์ไลท์ด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นของไรเดอร์นะคะแล้วมันจะเข้าชุดมากับตัวสเกิร์ตหลังที่อยู่ด้านท้ายด้วยเป็นท้ายใบไม้ค่ะใช่สรบด้านข้างจริงๆสเซคเชนเดอร์มันจะมีครอบสีดํามาเนาะด้านข้างจะไม่มีสเกิร์ตแต่เราติดเพิ่มเป็นตัวเป็นบันไดข้างแถมบันไดข้างให้ใช้เหยียบได้นะตัวนี้ใช่แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะคะโอ้โหนะครับแน่นอน แล้วนอกนี้ภายนอกจุดเด่นๆอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแหลกหลังคาสำหรับสายครอบครัวด้วยสายปาร์ตี้หรือว่าตั้งแคมป์นั่นเองค่ะสายวุยสายวุยนะคะไปเที่ยวนะครับตอนนี้นะครับมีแหลกก็ขนเต็นท์ไปพักแบบสเวนวเลยใช่ค่ะสายคันปิ้งชอบเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวฟิล์มนะคะตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มของเซรามิกนะคะกันฝาดข้างนะคะกันลายมือเนี่ยเราก็ติดเป็นของแพ้เลยนะคะนอนนะครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับติดให้ด้วย ซึ่งมันสามารถเปิดเปิดได้หลายแบบเนะาะทั้งเปิดทางรีโมทนะคะเป็นการเตะเปิดด้วยแล้วก็มีเป็นสวิตช์ด้านในให้ด้วยค่ะใช่นะครับแล้วก็นอกนี้คืออันนี้ภายนอกยังมีชิ้นนึงนะ,ะที่ลูกค้าสั่งขอเพิ่มมาคือเซ็นเซอร์หลังอ่าเซนเซอร์ถอยหลังก็คือ นอกจากจะมีตัวภาพแล้วก็คือขอเสียงนิดนึงจะได้แบบมั่นใจมากขึ้นนะคแล้วภาพนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าคันนี้เราได้ติดกล้อง360องศาเข้าไปแล้วรใช่รอบคันเลยนะคะเป็นระบบ 3D ด้วยนะคะก็คือลูกค้าสามารถดูแบบ 2D หรือ 3D ก็ได้ได้เลยนะครับขึ้นจอที่เป็นจอ Android ที่ติดให้ใหม่ไปขนาด9นิ้วนะครตรงรุ่นเลยนะคะจอ a อ d ด o อ d แล้วก็มีจอพดานให้ด้วยค่ะโอ้โหนะครับความ บันเทิงมาครบถ้วนนะครับมีการปลดล็อกฟ<ช>ังก์ชันต่างๆนะครับติด USB Fast Charge ใ,<ช>ใส่ให้ครบแล้วนะครับแล้วกล้อง4ตัวรอบพันที่เป็นสามร้อยหกสิบมนี้นะคะก็ยังมีบันทึกภาพในตัวลงไปเป็นไฟล์นะคะอยู่ในตัวหน้าจอ Android ให้เลยค่ะโหนะครับก็ครบเครื่องนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะออกไปก็คือจบเอาจากศูนย์ได้เลยนะครับ<า>และครนนี้ลูกค้าก็เตรียมมารับรถนะครับนมารับเองที่โชว์รูมด้วยนะครับ ลูกค้าบอกเลยคันนี้มาไกลจากจังหวัดโคราชกันเลยนะครับนี่ที่ไหนก็มาออกที่เราได้นะคะนะครับแน่นอนรถเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเจอลูกค้ากันเลยนะครับเดี๋ยวมีตอรตาเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วยกันค่ะ